ป้าออนได้ตังค์อีกแล้วเวล อือหือทำไมสวยจังเลยว่าลูกตัวเล็กๆไม่มีเหรอพี่ออน
มีจำได้ซื้อมา
อ๋อให้ให้ป้าทำไมล่ะลูก อะไรล่ะเนี่ยชุดอะไรฮะ หืม อย่ามองไหนอะไรลูกมองนะ โอ้เหมือนชุดที่เขาใส่ไปอะไรนะ
เหมือนญี่ปุ่น
นี่ โอ้เท่เลย
ดึงขึ้นเออ
อือหือ
เออดึงขึ้น
ตัวตัวเท่าไหร่พี่ออนร้อยหนึ่งเหรอ
เอ้ยใส่ลูก
ใส่นอนดีไหมเนี่ย
ใส่สบาย
อะไรเลยเนี่ย
ให้ลูกนั่นแหละใส่
โลกน้ำมีขายด้วยเหรอที่โลก
ดึงขึ้นอีกลูกดึงขึ้นอีก
ขายตัวเท่าไหร่
ยากยาก
อ๋อ
ยากยาก
โอ้อย่าอย่าอย่า วิวใส่ของป้าออนเอาตังค์มาจ่ายป้าออนเลยลูก
ของพี่สาวเขาของตัวเองไม่ต้องไปถึง เอาแต่ของอันนี้ไปไปขึ้นเงินให้เขาดู
งั้นกินอะไรน่ะไม่สุ ลูกกินกระดาษอีกแล้วน่ะ
เอา
เก่งมอนอู้ยเท่จังเลยอู้ยเก่งมอนเท่จังเลยอู้ ทำไมมันหิวกระดาษไหนมันการไม่ให้กินนมไง
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเริ่มมาเนี่ยอะไรเริ่มมาเนี่ย
นู่นปาออนถามใครทำขนมเลย หลวกหรือไงกินกระดาษ
โอ้อันนี้ไม่เห็นมีใครก็ศูนย์เลย